สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครับวันนี้เป็นการสอนสักลายมือหรือว่าความรู้เรื่องของลายมือแบบออนไลน์ให้กับลูกศิษย์นะครับที่ติดต่อกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมมาแล้วก็อยากจะเรียนแบบออนไลน์นะครับเพราะว่าบางทีอยู่ไกลไม่สามารถที่จะมาเรียนกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้นะครับที่บ้านเพราะฉะนั้นเราก็เปิดออนไลน์กันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะโทรติดต่อกันไปนะครับว่านะครับยังไงเราได้นัดเวลากันแล้วนะครับตอนนี้เขาก็รอสายอยู่นะครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ จ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้าดูซิเห็นหน้ากัน ชัดเจนไหม นะครับ นะ
อ่า
สามารถเห็นค่าเห็นหน้ากันไหม
อาจารย์เปิดที่ไหนหนูไม่รู้แชร์หน้าจอแบบนี้ใช่หรือเปล่าคะ
อ่าดูซินะครับเข้ามาที่ข้อมูลนะครับที่นะครับ ตรง นะครับโทรศัพท์มีเห็นในเรื่องของเห็นหน้ากันอ่ะเปิดกล้องอ่ะมีไหม
เปิดกล้อง
เปิดได้ไหมครับ
วิดีโอวิดีโอคอลใช่ไหมคะอาจารย์เนี่ยเป็นวิ
ใช่ใช่ นะครับ ดูซิมันจะมีข้อมูลอ่าโอเค ถูกต้องแล้วครับสวัสดีจ้าชัดเจนเนาะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อนามสกุลอะไรแล้วโทรจากที่ไหนออนไลน์กันเนี่ยเรียนกันเนี่ยนะครับ
หนูอยู่หนูอยู่เชียงใหม่ค่ะอาจารย์
เชียงใหม่อยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่หางดงค่ะ
หางดงนะครับนะครับก็ตรงเซ็นทรัลอ่าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตใช่ไหมแล้วก็ตรง ขึ้นไปใช่ไหม นะครับโอ้อาจารย์เคยไปตรงนะครับได้รับเชิญสองที่ทั้งเซ็นทรัลแอร์พอร์ตแล้วก็เซ็นทรัลเฟสติวัลใช่ไหมนะครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ก็ตอนนั้นนานแล้วนะเซ็นทรัลหางดงเนี่ยนะครับตรงไอ้แอร์พอร์ตอะตรงข้าง หน้าก่อนถึงทางเข้าสนามบินเชียงใหม่ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะ <laughs> ตอนนั้นไปอยู่สิบวันได้รับเชิญของเครื่องสำอางลังโคมที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะฮะรำลึกอดีตหน่อย <laughs> แล้วก็ไปพักอยู่ทางนะครับปะแสเขาเรียกปะแสใช่ไหม หรือว่ายังไง เออไม่ใช่อ่ะเขาเรียกอะไรผมที่ไม่ถูกปะแสมันอยู่ระยอง <laughs> เขาเรียกอะไรตรงนะครับเลยเซ็นทรัลมาหน่อยตรงทางจะไปถึงหางดงอ่ะ นะครับ นะแต่ไม่ถึงหรอกมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร สถานที่พักรายวันตอนนั้นนะครับไปพักใช่แถวนั้นเยอะแหละนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
อ่ะมาเรามาทำความรู้จักวันนี้นะครับเราเรียนกันแบบสบายๆไม่ต้องฟิกมากไม่ต้องบังคับมากคือเหมือนกับเราจะได้อาจารย์นำลง YouTube คือจะได้เรียนแบบเวลาสมมุติเราเรียนปุ๊บนะครับเราก็จะนำลง YouTube ให้ชมย้อนหลังเราจะได้เรียนกันแบบกลับไปกลับมาคือเหมือนกับเอาตรงไหนไม่เข้าใจเราก็มาย้อนกลับได้นะครับเพราะว่าอาจารย์นำลง YouTube ก็วันละนิดวันละนิดเราได้ความจำได้แบบสบายเลยนะครับ อ่ะ นะครับตอนนี้ข้อตกลงกันเราเนี่ยนะครับเราก็จะทำความรู้จักว่าลายมือของคนเรามีสองฝ่ามือเห็นไหม มีข้างซ้ายแล้วก็มีข้างขวา
ค่ะ
ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยมันก็จะมีเส้นชื่อเรียก จริงๆชื่อเรียกเนี่ย เหมือนกัน ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาชื่อเรียกเหมือนกันนะครับคำว่าชื่อเรียกเหมือนกันคือตำแหน่งตรงนี้ ข้างซ้ายก็คือนี้ข้างขวาก็คือนี้ อ่ะยกตัวอย่างเช่นเส้นชีวิต นะครับมันก็จะมีข้างข้างข้างซ้ายและข้างขวาคือ
ค่ะ
รูปเส้นตำแหน่งตรงนี้ที่เดียวกันตรงนี้ อ่ะเรียกชื่อเดียวกันเลยข้างซ้ายและข้างขวาเหมือนกันเลยแต่เพียงแต่ทำไมมันต้องมีข้างซ้ายและข้างขวาเฮ้ยเราจะงงหรือเปล่าทำไมยังไงเป็นอย่างนี้แล้วเราจะจับจุดตรงไหนในการอ่านเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีมันต้องมีสูตรการอ่านเนี่ยมันต้องมีสูตรการอ่าน ต่อไปนี้นะจำสูตรคำ การอ่านของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเอาไว้นะ ซ้ายคือผู้หญิง ขวาคือผู้ชาย จำไว้เลยซ้ายคือผู้หญิงขวาคือผู้ชายนี่คือข้อตกลงเวลาเราร่ำเรียนและนำวิชาไปใช้ตัวนี้นะครับถ้าเขาเป็นผู้หญิง หรือตัวเราเนี่ยเป็นผู้หญิงเราก็จะเน้นมือข้างซ้ายก่อน
ค่ะ
และถ้าเขาเป็นผู้ชาย นะครับหรือว่าผมเนี่ยผมเป็นผู้ชายผมก็จะต้องดูมือขวาก่อน นะครับ
ค่ะ
เพราะและลายมือของคนเราเนี่ย มันถ่ายทอดมาเป็นพันธุกรรมพันธุกรรมทอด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 ลงมา มันคืออะไรมันก็แปลความหมายว่า เราสามารถดูลายมือของเราหรือลายมือคนที่มาดูเนี่ย ไปถึงต้นตระกูลของเขาได้เลย อ่า ต้นตระกูลคืออะไรอาจารย์ทำไมมันสามารถอ่ะก็คือลายมือเนี่ย มันก็เหมือนรูปร่างหน้าตา ดี เอ็น เอ เนี่ยที่เราจะต้องเหมือน ไม่คุณพ่อก็คุณแม่นะครับเพราะฉะนั้นรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันจะถูกถ่ายทอดออกมานะครับฝ่ามือก็เช่นเดียวกันฝ่ามือก็ถูกถ่ายทอดออกมานะครับเราจึงสามารถที่จะอ่านต่อไปนี้ ซ้ายคือผู้หญิงก็แปลความหมายว่า เราสามารถอ่านข้างซ้ายของทุกคนเนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย ไปทางด้าน คุณแม่อ่าเพราะฉะนั้นข้างซ้ายเนี่ย ก็อ่านตระกูลทางคุณแม่ ตระกูลทางแม่ก็คืออะไรคุณตาคุณยายหรือผู้บุคคลที่เกี่ยวข้องกับตระกูลทางคุณแม่ รวมถึง ถ้ามีลูกสาว ถ้าเรามีลูกสาว ลายมือก็อ่านสามารถอ่านลูกสาวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเริ่มตั้งแต่หนึ่งตัวเขาเองถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะครับก็คือตัวเขาเองสองอ่านคุณแม่เขา นิสัยคุณแม่ แล้วก็สามตระกูลทางคุณแม่ทั้งหมดนะครับตระกูลทางคุณแม่ทั้งหมดความน่าจะเป็นสี่นะครับเดี๋ยวย้อนกลับมาตระกูลทางแม่ก็คือคุณตาคุณยายนะครับสี่ลูกสาวถ้ากรณีที่มีลูกสาวนะครับก็อ่านข้างซ้ายได้ด้วยและ ยังแปลความหมายไปอีกเฮ้ย แปลไปได้อีกคือเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่เป็นผู้หญิงได้ด้วยโอ้โห เพราะฉะนั้นข้างซ้ายเนี่ยผู้หญิง อ่านได้กว้างเช่นเดียวกันพอข้างขวาข้างขวานี่ก็คือหนึ่งถ้าเขาเป็นผู้ชาย นะครับก็คือตัวเขาเราต้องดูอย่างผมอ่ะผมเป็นผู้ชายผมต้องดูมือหลัก นะครับของผมแต่ก็ต้องดูมือรองด้วยนะไม่ได้แปลความหมายว่ามือหลักอย่างเดียวมือรองไม่สนใจไม่ใช่ หนึ่งเขาเป็นผู้ชายสองคุณพ่อเขาตระกูลทางคุณพ่อมือข้างขวาตระกูลคุณพ่อสามคือคุณปู่คุณย่าอ่ะแล้วหัวข้อที่สี่ถ้าเกิดเขามีลูกผู้ชาย ก็สามารถดูข้างขวาได้ด้วยแล้วก็ห้า เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย อ่ะ นะครับบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ ไอ้อย่างเรื่องของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย นะครับหรือลูกเนี่ยเออ พอที่จะเข้าใจว่าอ่าน แล้วทำไมเจ้านายอ่ะหรือว่าบุคคลอื่นที่เป็นผู้ชายเนี่ย ทำไมมันเกี่ยวข้องด้วย ก็คืออิทธิพลของฝ่ามือของคนเราเนี่ย มันสามารถบอก ได้ด้วยว่าคุณน่ะถูกโฉลกกับผู้ชายกับเจ้านายผู้ชายหรือว่าถูกโฉลกกับเจ้านายผู้หญิงหรือว่าบุคคลที่เข้ามาทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าลายมือของคนเราเนี่ยมันบ่งบอกถึงนิสัยมันบอกถึงสันดานสันดานของคนคนนั้นได้เลยว่าเฮ้ยเราเนี่ย นิสัยดีเฮ้ยเราเนี่ยนิสัยเสียก็คือพูดง่ายๆว่านิสัยดีเส้นมันก็เรียบร้อยดี แต่ถ้านิสัยเสียมันก็คือเส้นแตกรุนแรงเกเรขวากหนามหรือแปลความหมายว่าอาจจะไม่ได้เกเรแต่ชีวิตมีความรุนแรงนะมีความรุนแรงเดี๋ยวเราจะสอนตรงไหนนะเพราะฉะนั้นมันเลยอ่านว่า ความถูกโฉลกกับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงข้างซ้ายก็คือผู้หญิงข้างขวาก็คือผู้ชายเพราะว่าเขาอาจจะเกิดรักชอบเมตตานะครับคุณได้เพราะลายมือคุณถูกโฉลกบอกว่าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่รักหรือว่าคุณไปกวนนิสัยกวนบาทาเขาหรือความรุนแรงเพราะนิสัยเนี่ยมือมันบอกนิสัยเขาก็หมั่นไส้เอาเขาก็ไม่ถูกโฉลกหรือ เขาเรากลับดีแต่เขาอาจจะหมั่นไส้โดยตัวของเขานี่ไงมันก็คือลายมือของคนเรามันบอกได้เลยถึงขนาดนี้ก็คือวิบากกรรมความทุกข์ความทรมานอ่ะตานี้เราจะมาเจาะดีเทลลึกเราเรียนกันแบบสบายๆแต่หัวข้อตรงนี้เราต้องจำให้ได้และนำสูตรตรงนี้ ไปแกะไปอ่านลองฝึกลองแกะลองอ่านตามสูตรที่อาจารย์บอกนะครับเพราะ คนที่จะบอกว่าเราดูแม่นหรือทายแม่นเนี่ย ไม่ใช่แปลความหมายว่าอาจารย์ท่านอื่นท่านอื่นสูตรของใครก็สูตรของเขาร้อยอาจารย์พันอาจารย์ก็พันแบบ นะแต่ใช้สูตรของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม คนที่จะบอกว่าแม่นหรือไม่แม่นคือคนที่มาดู คนที่มาดูเท่านั้นแหละที่เขาจะบอกว่าเราใช้สูตรของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแกะบนฝ่ามือของเขาหรือว่าไปไงนะครับการเรียนสักลายมือของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ย คุณจะโชคดีตรงที่ว่า คุณสามารถรู้เส้น อ่านได้ด้วยและนำไปใช้ถึงคุณจะไม่เอาไปสักลายมือ คุณก็เอาไปดูคนออกอ่านคนออกทายคนออกได้ด้วยทายก็คือมีสูตรตามต่อไปนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มแนะนำแล้วว่า ข้างซ้ายข้างขวาตำแหน่งตรงไหนเป็นชื่อเรียกยังไงแต่จำไว้เลยเส้นลายมือเนี่ย ข้างซ้ายและข้างขวาอ่านเหมือนกันตำแหน่งเส้นเหมือนกันเพียงแต่รูปร่างของบนเส้นฝ่ามือทั้งสองฝ่ามือเนี่ยของคนแม้เป็นชื่อเรียกเดียวกันเส้นอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันก็ได้เช่นข้างขวาขึ้นแบบข้างซ้ายขึ้นแบบเราถึงอ่านแยกบอกว่าเป็นตระกูลทางคุณแม่เป็นยังไงตระกูลทางคุณพ่อเป็นยังไงอ่ะมาลงดีเทลนะครับผมจะใช้สีจำแนกเอาไว้ให้ผมจะใช้สีของปากกาเนี่ยจำแนกเอาไว้ให้มันจะได้ง่ายขึ้นมันจะได้เป็นสิ่งที่แบบเรียบแบบความรู้สึกในการเรียนรู้ได้ง่ายผมจะจำแนกผมใช้สีนะครับขึ้นมาด้วยกันสามสีสามสีนะปากกาคือสีดำนะครับสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ สีดำเนี่ย ผมใช้สำหรับ layout ก็คือวาดรูปบนฝ่ามือ layout ก็คือโครงสร้างของฝ่ามือเนี่ยใช้ฝ่ามือของตัวเราเองเนี่ยนะครับเรียบง่ายเลยของเราเดี๋ยวไปดู YouTube ย้อนหลังมันจะเห็นได้ชัดเพราะตอนนี้เราอาจจะเห็นหน้าตาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแต่ผมนำลงนะครับถ่ายเป็นวิดีโอแล้วนำลง YouTube เราจะได้เห็นทั้งภาพและเสียงนะครับ layout ของฝ่ามือก็คือแบบนี้นะโครงสร้างบนฝ่ามือนะครับอ่านะครับอาจจะลงลายเซ็นนิดนึงว่าอ่าชื่อของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับออสมงคลนะครับนี่เป็นลายเซ็นของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม นะชัดเจนนะครับถ้าไปเห็นสัญลักษณ์นี้ก็คือออสมงคลนะครับ ตอนนี้ได้ layout มาแล้วโครงสร้างของฝ่ามือมาแล้วข้างซ้ายข้างขวาเหมือนกันนะ ตำแหน่งเหมือนกันเลยนะครับและผมจะใช้สีน้ำเงินเนี่ยนะครับจำแนกนะครับแยกเส้นให้ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยผมใช้สำหรับเส้นพื้นฐานดวงชะตาพื้นฐานดวงชะตาสำคัญไหมก็สำคัญนะครับผมแยกเป็นสีน้ำเงินส่วนสีแดงเนี่ย ผมแยกเป็นสีพิเศษ เส้นพิเศษเส้นพิเศษนี่ก็คือเส้นที่คนนิยมนำไป สักลายมือนำไปเพิ่มเป็นเส้นพิเศษซึ่งเส้นพิเศษเนี่ยผมจะจำแนกเอาไว้ เพราะเส้นพิเศษที่สีแดงเนี่ย ใครมีมันก็แปลความหมายว่าพาให้คนนั้น ร่ำรวยเฮงเก่งมีอำนาจมีวาสนาชะตาก็คือเส้นพิเศษนั่นเองที่จะนิยมไปสักเพราะฉะนั้นสีน้ำเงินคือเส้นพื้นฐานดวงชะตาสำคัญไหมสำคัญแต่เพียงแต่สีแดงมันสำคัญมากกว่าเพราะสีแดงเนี่ย มันแปลความหมายว่าคนนั้นร่ำรวยคนนั้นเจริญรุ่งเรืองคนนั้นมีฐานะสตาร์ทขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับสีน้ำเงินเนี่ยเริ่มแรกผมจะสอนก่อนเลยสำคัญนะไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะเพียงแต่จำแนกให้มันเห็นส่วนในสำคัญกว่าหรือว่า คนที่มีสีแดงเนี่ยมันจะเป็นชนชั้น up ขึ้น up ขึ้นก็คืออะไรนะครับสีน้ำเงินเนี่ย ผมจะใช้กับเส้นชีวิต เส้นสมองเส้นหัวใจสามเส้นตัวนี้เขาเรียกเส้น basic พื้นฐานดวงชะตาของมนุษย์ซึ่งแปลความหมายว่าใครๆก็มีกันใครๆก็มีกันแปลความหมายว่าคนจนก็มีคนรวยก็มี นะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นชะตาชีวิตที่บ่งบอกถึงเส้นตัวนี้แหละมันอ่านว่าใครจะเป็นไง มันจะเป็นการลง detail ลึกว่าคนนั้นยากดีมีจนคนนั้นลำบากคนนั้นมีปัญหานะครับแต่เส้นที่จะบอกว่า up คือต้องมีสีแดงอ่ะเมื่อนะครับเดี๋ยวจะทำให้คนทุกคนรู้ว่าเป็นยังไง เส้นแรกที่ผมจะสอน เส้นชีวิต เส้นชีวิตเนี่ยจุดกำเนิดอยู่ตรงไหนเริ่มต้นอยู่ตรงไหนนะครับแบมือฝ่ามือมาดูนะครับนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้ จะมีเส้นชีวิตเริ่มต้นจุดกำเนิดก็คือพูดง่ายว่า จุดเริ่มต้นกำเนิดอยู่ตรงนะครับเห็นตรงระหว่างกลางไหมนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ตรงระหว่างกลางจะมีเส้นรากยาวลงมาหาข้อมือ นั่นคือเส้นแรกที่เราจะต้องรู้จักกันคือเส้นชีวิตนะครับดูซิของเราเห็นไหมตรงไหน นะที่
ตรงนี้ด้วย
อ่าไม่ใช่อันนั้นยาวไปกลางฝ่ามือยาวลงมาหา ข้อมือ อ่า ถูกต้องนี่คือเส้นชีวิตนะครับ จุดกำเนิดเริ่มต้นเส้นชีวิตอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้และมีเส้นตรงกลางจุดเริ่มกำเนิดก็แปลความหมายว่าคลอดออกมาจากท้องคุณแม่จำไว้เลยนะจุดเริ่มต้น คลอดออกมาจากท้องคุณแม่คือนับจากตรงนี้เลยสตาร์ทเลยนะครับคลอดออกมาปุ๊บลืมตาดูโลกนี่เลยเส้นชีวิตนับเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนในภาพตัวนี้ ให้เห็นได้ชัดนะครับว่าอยู่ตรงไหนเส้นชีวิตเส้นแรกเนี่ย มันเป็นเส้นจุดกำเนิดเริ่มต้นปุ๊บเส้นชีวิตจะย้อยนะครับลากลงมาหาข้อมือนะครับอ่ะ นะครับตรงนี้เลยนะครับให้เห็นภาพชัดๆนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับตรงกลางนะครับจุดกำเนิดเริ่มต้นปื๊ดลากยาวมาหานี่คือเส้นชีวิตครับ นี่คือเส้นชีวิตครับ ข้างซ้ายข้างขวาเหมือนกันลองดูซิเมื่อกี้ดูนะครับข้างสองข้างนะครับเห็นหรือยัง จุดกำเนิดของเส้นชีวิตเส้นชีวิตเนี่ย มันเป็นจุดกำเนิดการเริ่มต้นบ่งบอกเรื่องราวชีวิตของคนคนนั้นที่คลอดออกมาเส้นตัวนี้บางคนสั้นบางคนยาวบางคนแตกบางคนแยกไปทางเนินจันทร์บางคนโค้งเข้ามาหาข้อมือนะครับมันคือเส้นเรื่องราว ที่เราจะต้องทำความรู้จักอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมขอทานน้ำนิดนึง นะครับ <coughs> เส้นนี้ บ่งบอกถึงเรื่องราวของชีวิตคนนั้น และเส้นนี้ที่ผมบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิง ดูข้างซ้ายอันดับแรกนะครับถ้าเป็นผู้ชายนะครับดูข้างขวาอันดับแรกนะครับเส้นลายมือเนี่ยมันบ่งบอกว่าใครเป็นยังไงแต่ต้องดูทั้งสองฝ่ามือนะนะครับมันจะบ่งบอกที่ผมบอกว่าตระกูลทางคุณแม่นะครับข้างซ้ายตระกูลทางคุณพ่อข้างขวาเพราะฉะนั้นเราทำความรู้จักคนเราทุกคนเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับใครจะเป็นไงคุณพ่อดีคุณพ่อไม่ดีคุณแม่ดีคุณแม่ไม่ดีอ่านได้เส้นนะครับเส้นดีไม่ดีหรือว่าเส้นวิบากกรรม เส้นชีวิตเนี่ยนะครับเส้นทุกเส้นต้องรวมเป็นเส้นสวยเป็นเส้นดีก็คือแปลความหมายว่าเส้นตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไปถึงข้อมือเนี่ยต้องไม่ขาดต้องไม่แตกต้องไม่เสียหายถ้าแตกขาด แปลความหมายว่าเส้นนั้นชำรุดเส้นนั้นชำรุดมีผลนะครับก็คือข้างซ้ายก็คือคุณแม่นะครับหรือว่าตัวเรานะครับที่เป็นผู้หญิงถ้าข้างขวานะครับแตกชำรุดเสียหายนะครับข้างขวาก็แปลความหมายถึงคุณพ่อนะครับหรือว่าตัวเราเป็นผู้ชายนะครับก็คือตัวเรา แตกชำรุดก็คือเปรียบเสมือนว่าชีวิตมนุษย์คนเราเนี่ย มันมีวิบากกรรม มีความทุกข์มีความทรมานเส้นที่บ่งบอกว่าแตกชำรุดเสียหายเป็นเกาะนะครับแตกเล็กแตกใหญ่แตกน้อยนี่แหละครับวิบากกรรมมีผลกับเด็กคนนั้นมีผลกับความเป็นอยู่ของเด็กคนนั้นเพราะฉะนั้นเส้นชีวิตอ่านเบื้องต้นกันเลยนะครับว่าดีหรือร้ายพวกเส้นที่แตกเล็กแตกใหญ่ แตกหรือว่ามีปัญหาหรือว่าเส้นขาดหรือว่าอะไรล้วนแล้วแต่มีวิบากกรรมทั้งสิ้นวิบากกรรมก็คือความทุกข์ความทรมานนะครับเดี๋ยวเราจะลงดีเทลนะครับในส่วนลึกนะครับเราจะค่อยๆสอนแล้วก็ค่อยๆทำความรู้จักไปว่าเส้นแตกเป็นยังไงเส้นยังไงเป็นยังไงนะครับตอนนี้เรามาแนะนำเส้นก่อนนะครับนี่คือเรารู้จักแล้วเส้นชีวิตนะเส้นชีวิตนะครับผมจะเขียนกำกับเอาไว้เพื่อเผื่อเราไปดู YouTube ย้อนหลัง เราเห็นนะครับตรงนี้คือตำแหน่งเส้นชีวิตปฐมภูมิเลยนะเราต้องใช้ทำนายอันดับแรกเส้นชีวิตสังเกตเห็นผมใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินข้อตกลงกันก็คือแปลความหมายว่าเส้นชีวิตหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้นเบสิกเป็นเส้นสำคัญเป็นเส้นสำคัญในส่วนของเบสิกคือพื้นฐานดวงชะตาของมนุษย์ซึ่งแปลความหมายว่าใครๆก็มีคนจนก็มีคนรวยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเส้นชีวิตปฐมภูมิเขาแบมือมาเราต้องดูก่อนเลยว่าเป็นยังไงเส้นชีวิตเส้นชีวิตเนี่ยบอกแล้วว่าตอนต้นกำเนิดคือคลอดออกมาจากท้องคุณแม่เราอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะนับเส้นชีวิตเนี่ยนะครับเริ่มจากสิบ ยี่สิบ สามสิบก็คือพูดง่ายๆว่าแบ่งเส้นชีวิตเนี่ยประเมินเอาไว้ประมาณช่องละหนึ่งเซนในฝ่ามือใหญ่ๆนะฝ่ามือใหญ่ๆคือฝ่ามือมาตรฐานจะแบ่งได้สิบเซนก็คือพูดง่ายๆว่าจากต้นกำเนิดเนี่ยมาถึงข้อมือเนี่ยก็จะได้ประมาณสิบเซนหรือสิบช่องและในสิบช่องหรือว่าช่องละหนึ่งเซนเนี่ยมันก็มีช่องเล็กๆนะครับในหนึ่งเซนมันจะมีสิบมิลลิเมตรนะครับสิบมิลลิเมตรก็คือช่องละมิลลิเมตรเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งขวบสองขวบสามขวบสี่ขวบห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบสิบขวบหนึ่งเซนเท่ากับหนึ่งถึงสิบนะเซนที่สองก็ต่อสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบสิบสามขวบสิบสี่ขวบสิบห้าขวบสิบหกขวบสิบเจ็ดขวบสิบแปดขวบสิบเก้าขวบยี่สิบขวบเพราะฉะนั้นสองเซนก็เท่ากับยี่สิบเซนที่สามก็นับต่อไปเงี้ยจนถึงข้อมือ นะครับนี่คือการวิถีนับอายุของนะครับเส้นลายมือ การนับอายุเราง่ายๆถ้าเกิดเรามีนิ้วโป้งนะครับหรือว่านิ้วก้อยถ้าคุณเป็นมือที่ใหญ่คุณก็คงใช้นิ้วก้อยแต่ถ้าคือคือมือคุณได้ประมาณนิ้วประมาณสวยก็คือประมาณหนึ่งเซนเนี่ยคุณก็ใช้เลยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งก็คือประเมินในฝ่ามือใหญ่ๆนะมันจะแบ่งได้นะครับนะสิบเซนนะครับหรือว่าร้อยปีพอดีนะครับมนุษย์เนี่ยอายุมาตรฐานเนี่ยเราวางไว้ประมาณร้อยปีในฝ่ามือหนึ่งแต่บางคนก็ไม่ถึงบางคนก็เกินแต่เพียงแต่หลักของการลายมือนับอายุเนี่ยเราประมาณนะครับเอาไว้ประมาณช่องละหนึ่งเซนในมือที่มาตรฐานก็คือประมาณสิบเซนแต่ถ้าลายมือของคนนะครับเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นเพศที่สามเนี่ยเขา เล็กฝ่ามือเล็กเราก็ย่ออัตราส่วนลงมานะไม่ได้แปลความหมายว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ได้สิบเซนนะครับตามที่อาจารย์บอกเฮ้ยเขานับได้ห้าเซนหกเซนเขาตายแล้วเหรอหกสิบ ห้าสิบไม่ใช่นะจำไว้ก่อนเคลียร์ก่อนนะไม่ได้เป็นการสอนโดยอาจารย์มงคลนะว่าพอฝ่ามือเล็กนับได้แค่หกสิบเสียชีวิตไม่ใช่นะถ้าเกิดฝ่ามือของผู้ชายบางคนฝ่ามือเล็กผู้หญิงบางคนฝ่ามือเล็กเพศที่สามบางคนฝ่ามือเล็กเราก็ย่ออัตราส่วนลงมาแทนที่จะเป็นหนึ่งเซนต่อหนึ่งช่อง